ไว้เลยเขียนเลขหนึ่งเป็นเลขหนึ่งไทยก็ได้หรือเป็นเลขสองตวัดหางเลขสองจะหางจะยาวเลย
ค่ะ
ขีดสุดตรงสุดเลขหางไอเลขห้าพอดีเลย
ค่ะ
เลขสอง จะยาวเลย
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมดูเนาะ
ครับ
ดูแล้วก็พิจารณาว่าตัวเลขนะคะที่เห็นน่ะจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ
ครับก็ต้องไปดูเอง
ค่ะบางคนก็เห็นไม่เหมือนกันอ่ะเนาะพี่
<laughs> ครับบางคนก็ไม่เห็นไม่เหมือนกันแล้วแต่คนบางคนครับพาไปดูก็บอกเลขสาม แต่ผมก็ว่าเขาก็ว่าเลขหนึ่งไทยบางคนก็ว่าเลขสามก็อันแล้วแต่คนจะมองเห็น
ค่ะก็
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ค่ะมาตามความฝันของพี่แนงนะคะ จุดธูปพอดีเลยเนาะพี่
ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่แนง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะมาตามอีกแล้วรอบหนึ่งอีกแล้วพี่โค้งสุดท้าย
ครับ ก็ยังให้เลขเป็นเลขตัวเดิมอยู่
ค่ะถ้าจะไม่มาตามก็
ยังไม่เคลื่อน
FC รอ
<laughs> ก็ถ้าเพิ่มก็เพิ่มแต่108เท่านั้นนะที่เพิ่ม
เพิ่ม108
ครับก็
อ๋อ
ดังนั้นก็จะเป็นเลขที่ให้ที่ว่ามาถ่ายทำวันนั้น
ค่ะรอบแรกพี่ให้ตัวไหนเนาะ
ให้หมดแล้ว รอบแรกผมให้อยู่538กับ579หรือ479นั่นแหละ
อืม
ก็ แล้วก็ทีนี้ก็ให้ไอ้เลขที่ในถ้ำน่ะที่ว่าเห็นอยู่บนหิน
ค่ะ
แค่นั้น
อืมเนาะ
ครับ
ค่ะวันนี้งวดนี้รอบนี้โค้งสุดท้ายนี่พี่ฝันดีหรือยังคะ
ก็นั่นแหละที่ว่าฝัน วันก่อนภูมิแสนเขาท่านจะมาน่ะก็ฝันว่า คนเขมรก็เดินขึ้นมา4-5 คนผู้หญิงผู้ชายก็เดินมาเขาก็มาถึงเขาบอกว่า จะมีครูใหญ่จะมาอยู่ที่นี่แต่เขาพูดเป็นภาษาเขมรเขาบอกว่า หนึ่งครูทมหนึ่งมนนไรครูทมหนึ่งเลิงมโน
อืม
นี่ก็ บอกเขาว่ารู้แล้วว่าปู่คำแสนเขาจะมาสร้างกระท่อม มาสร้างกระท่อมแล้วก็บอกเขาบอกว่าไม่ใช่เขาบอกครูใหญ่เลยเขาบอก
อืม
ใครล่ะครูใหญ่เขาบอก อาจารย์ทุ่มนะครูทุ่มนะถ้าใครล่ะก็บอกว่าลูกตาโบลูกตาสวง
อืม อืมค่ะ
ก็ว่าอย่างงี้ แล้วก็พอเขาพูดเสร็จก็เห็นลุงผู้สวงเดินขึ้นมาแต่ว่าลุงผู้สวงขึ้นมาไม่ได้ใส่จีวรเป็นผมแผ่นๆใหญ่ๆแล้วก็ เดินมาแล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้ตรงบนหินตรงนี้ก็คือยืนจับคางเขาอย่างนี้เขายืนอยู่ก็ว่าครูทมก็น่าจะเป็น108นะก็เลยว่าเพิ่มเติมแค่ 108นั่นก็จะเป็นเลข้เดิมหมด
อืม อืม ค่ะ โอ ค่ะ
เลขที่ให้งวดที่ผ่านมา
ค่ะ
ไม่ที่ผ่านมาที่ไม่ได้ทำตอนนั้น
ค่ะ อันนี้คือฝันใหม่เนาะ
ครับฟันไม้ก็คือตัวนี้เลยฟันไม้
108
ครับครับ
108
ครับ108แล้วก็อันนี้ก็ฝันว่า ไปขายเลขอยู่หน้าวัดแล้วก็ไปรษณีย์ก็มาส่งลอตเตอรี่ให้ก็เป็นเลขรหัสไปรษณีย์
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมคะ
ตัวนี้เลย อันนี้ฝันเหมือนกัน
อ๋อฝันกัน
ฝันหลังนี้ก็ไปฝันว่ารหัสไปรษณีย์ก็33140แต่ตัวนี้จะให้ก่อนเลขตัวนี้ก็จะอยู่บนหิน
อ๋อ ค่ะ
ที่ว่าเห็น
ตัวนี้ให้ก่อนตัวนี้ให้ก่อน
ครับ
ตัวนี้ก็ให้ก่อนเหมือนกันใช่ไหม
ครับตัวนี้ให้ก่อนก็มีหลังก็มี
อืม
แค่ข้างล่าง
รอบโค้งสุดท้ายก็มีแค่นี้เนาะ
ครับก็มีแค่นี้
ค่ะ อันนี้รอบแรกนะคะให้ไปแล้วนะคะ
รอบแรกหมดเลยครับ ที่ให้ไปแล้ว
อันนี้เพิ่มเติมมาในโค้งสุดท้ายก็คือตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ก็ชอบ108กับ ถ้าชอบจริงชอบ108กับเลข ที่ว่าอยู่ข้างบนตรงนี้อันนี้เลขบนหินกับเลข38 538 ที่ชอบอยู่อันนี้ก็เป็นให้ไปแล้วแต่ว่าเลขตัวใหม่ก็คือตัวนี้เลย
อืมค่ะ ที่ชอบ ค่ะ
ที่ว่าเขาว่าครูใหญ่จะมาอยู่อาจารย์ใหญ่จะมาอยู่ก็ เช้าก็ปู่คำแสนท่านก็มาก็เขามาบอกว่าเขาจะปั้นรูปหลวงปู่สวงมาอยู่ที่นี่เลย
อื
ก็เหมือนฝันเป็นจริง
ม
ก็
อ๋อถูก
ฝันแล้วแต่ยังไม่ได้พูดตัวนี้
อ๋อยังไม่ได้พูด
ครับ
อ๋อฝันแล้วแต่ยังไม่ได้พูด
ก็วัน นั้นก็ยุ่งๆกับ ปู่คำแสนก็มารื้อกระท่อมอะไรด้วย
อ๋อก็เลยไม่ได้พูด
ครับก็วัน
อ๋อนึกว่ายังไม่ฝัน
ครับก็ฝันวันนั้นแหละฝันคืนเช้ามาก็ปู่คำแสนท่านก็มารื้อกระท่อม
อื ม ค่ะ
ก็ฝันวันนั้นแหละ
เพราะว่า
ก็เช้ามาก็ปู่คำแสนก็บอกว่า เขาจะเอารูปปั้น รูปเหมือนของหลวงปู่สวงมาประดิษฐานอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นั่นแหละก็
ที่ถ้ำผาตันเนาะ
ครับก็เหมือนว่าครู108นะมาอยู่
อื
ครับ
ม
ก็ตอนนั้นที่ท่านปู่คำแสนท่านบอกว่าจะเอารูปหลวงปู่สวงรูปเหมือน
ค่ะ
ถ้าใครจองเป็นเจ้าภาพตอนนั้น
ค่ะ
ก็ เป็นครู108
จ้ะก็
อันนี้ก็ฟันใหม่แค่นี้อันนี้ก็ให้งานงวดที่มาถ่ายทำวันที่ปู่ที่ว่าไลฟ์สดวันนั้น
จ้ะ
ก็ให้ไปตัวนี้
สามสามหางเนาะ 205 538 579
ครับ ครับ
คือลงให้ท่านผู้ชมรอบแรกไปแล้วนะคะ
ครับตัวนี้ลงไปแล้ว
อันนี้รอบแรกนะคะ
ครับแต่ตัวนี้ลงใหม่
อันนี้มาตามโค้งสุดท้ายก็มี33140อันนี้คือรหัสไปรษณีย์
ครับที่ฝันว่าไปรษณีย์เขามาส่งลอตเตอรี่ให้
ที่พี่ฝัน อืม
ก็ ฝันว่าขายลอตเตอรี่อยู่หน้าวัดก็เหมือน หลวงปู่อะไรก็มาบอกว่ามีไปรษณีย์มาส่งไอ้ของให้ก็ตัวเองก็ไปรับก็สะดุ้งตื่นก็
จำได้เลย
จำไม่ได้ก็จำที่ว่าฝันก็เลยไปดูเลข
โอ้
ว่าไปรษณีย์เลขไปรษณีย์เลขอะไรก็ไปดูรหัสเขาเนี่ยก็เป็นเลขตัวนี้เลย
รหัสอะไร อืม
ก็ว่าเลขรหัสไปรษณีย์เขา
ค่ะ 33140เนาะ
เลขอะไร ครับแล้วก็108
กับ108 ค่ะที่ฝันเห็นปู่เนาะ
ครับ ไม่ว่าเขาว่าอาจารย์ใหญ่จะมาอยู่ ก็ฝันว่าอาจารย์ใหญ่ก็ น่าจะเป็น108แต่ว่าถ้าบางคนเขาก็ตีเป็น58ก็ได้เพราะว่ายังไงก็ต้อง ไหว้อยู่แล้วคัน5คัน8
ค่ะก็จับคู่เอากันแล้วกันเนาะตัวเลขมีอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
ครับก็จับคู่ ครับก็แล้วแต่คนชอบแต่ใจผมชอบอยู่เลขบนหินตรงนี้ชอบตรงนี้กับตัวนี้ที่ชอบสุดก็ตัวนี้กับตัวนี้108 108กับ
38
538
พี่ชอบ538กับ108
ครับแล้วก็มาที่ กระท่อมปู่ขุนแสนท่านหักแล้วก็ไปนั่งไหว้ตรงนู้นไหว้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าหลวงปู่ตรงนี้ซึ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ว่าทำไอ้กระท่อมหักแล้วก็อยากมีตังค์ซื้อพอมองไปก็เห็นเลขตัวนี้
อื
205ที่ว่าไทยทำตรงนั้นแต่บางคนก็เห็นเป็นเลขหนึ่งแต่เป็นเลขหนึ่งไทย
ม จ้ะก็แล้วแต่คน จะมองเห็นเนาะ
แล้วแต่คนจะเห็นครับแต่ว่าผมเห็นเป็น205
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นอยู่ประมาณ
205เนาะ
ครับแล้วก็
โอ้ชัดมันเขียนไว้เนาะพี่เนาะ
ชัดอยู่ ครับก็ชัดอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
เหมือนคนไปเขียนไว้เลยเขียนเลขหนึ่งเป็นเลขหนึ่งไทยก็ได้หรือเป็นเลขสองตวัดหางเลขสองจะหางจะยาวเลย
ค่ะ
ขีดสุดตรงสุดเลขหางไอเลขห้าพอดีเลย
ค่ะ
เลขสอง จะยาวเลย
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมดูเนาะ
ครับ
ดูแล้วก็พิจารณาว่าตัวเลขนะคะที่เห็นน่ะจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ
ครับก็ต้องไปดูเอง
ค่ะบางคนก็เห็นไม่เหมือนกันอ่ะเนาะพี่
<laughs> ครับบางคนก็ไม่เห็นไม่เหมือนกันแล้วแต่คนบางคนครับพาไปดูก็บอกเลขสาม แต่ผมก็ว่าเขาก็ว่าเลขหนึ่งไทยบางคนก็ว่าเลขสามก็อันแล้วแต่คนจะมองเห็น
ค่ะก็ถ้ามองไปอีกอย่างหนึ่งก็เหมือน205
ก็ ครับ
เหมือน235
ครับ
เนาะพี่ว่าไหมคะ
ครับเพราะมันแล้วแต่มองเฉียงมองตรง
ค่ะ
บางทีก็ มองด้วยตาเปล่าก็ไม่เห็นแต่ว่าจริงๆก็เห็นถ้าเห็นตรงๆเลยก็เลขสองจะหางจะยาวถึงนี่เลย
ค่ะ
ก็เลยเป็นศูนย์ เลขสอง
อืม
เลขสองก็จะเป็นหัวใหญ่ๆหน่อยขีดแล้วก็จะตวัดขึ้นแล้วก็ตียาวตรงนี้
ค่ะ จ้ะ กับความฝันของพี่นางเนาะโอ้พี่แนง
เลขสอง ไม่แน่ครับ
<laughs> ความฝันของพี่แนง
ครับก็อันนี้ก็ฝันโกนฝันโกนหมดเลยอันนี้เลขอย่างละใบ
จ้ะ ค่ะกับความฝันของพี่แนงก็ อ่ะงวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆเลยนะพี่เนาะ
ครับ แต่คนนี้ก็
ฝันเห็นแม่นะคะ
ครับก็นี่ก็ฝันเห็นแม่เหมือนกันที่ว่า
ห้า ห้าหนึ่งศูนย์
ตัวนี้ครับที่ฝันว่าปู่ขุนแสนท่านมาแล้วก็เขามาไหว้ท่านมาไหว้ว่าแล้วก็ตื่นมาว่าโอ้ปู่ ตาตัวมักเอาเลยครับปู่ขุนแสนท่านก็ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวสร้างใหม่
จ้ะ
ก็ ลุกออกจากตรงนั้นก็ไปเห็นแม่ยืนอยู่ทางทิศตะวันตกก็ไปกอดแม่เขาก็คิดถึงแม่จังอะไรเงี้ยครับไปกอดก็แบบ
อืม
พอนี่แม่บ้านเขาก็บอกว่าไม่ใช่แม่หรอกคนอื่นเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดกล้วยให้แม่ก่อน
ค่ะ
ไปตัดกล้วยก็เลย
อันนี้คือฝันรอบแรกเนาะ
ครับรอบแรกเลย
ค่ะ
ครับเป็นรอบแรกหมดเลย
แต่ตอนนี้ก็ฝันเป็นจริงแล้วเนาะพี่เนาะกระท่อมนะคะ
ครับกระท่อมก็ใกล้เสร็จแล้ว
ค่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูกระท่อมนะคะเนาะ
<laughs> ครับ
ว่าไปถึงไหนแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณพี่เนียงนะคะกับความฝันนะคะที่แบ่งปัน
ครับ
FC แฟนช่องนะคะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ไปดูเลข
ดูกระท่อมนะคะที่เรากำลังสร้างอยู่นะคะ ก็ได้โครงแล้วนะคะพอดีของหมด ช่างเขาไม่มาส่งให้นะคะ <laughs> ทางมันยากลำบากค่ะท่านผู้ชมเขาก็เลยไม่มาส่ง เนี่ยต้องหารถใหม่นะคะเนี่ยไม่รู้จะหาใครให้มาส่งนะคะ ทางมันยากลำบากนะคะเขาก็เลยไม่มาส่งให้เรานะคะ ก็ต้องพากันแก้ไขนะคะท่านผู้ชมทีนี้นะคะ ค่ะนี่นะคะบรรยากาศนะคะ กระท่อมนะคะ เหล็ก เดี๋ยวถ้าสร้างเสร็จก็จะมีการบวงสรวงนะคะ รอปู่มาก่อนนะคะ ปู่ก็กำลังเดินทางนะคะ ไปต่างประเทศนะคะ ปู่คำแสนนะคะ แต่ว่าพี่นางและก็พี่แนงนะคะ ก็ยังฝันเห็นปู่นะคะ ประจำนะคะ เพราะว่าที่ตรงนี้นะคะก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าไม่มีจริงก็คงไม่ให้เจ้าของถูกมาตลอดหรอก แล้วก็พี่นางนะคะ ซึ่งเป็นผู้ใจบุญแล้วก็ใจดีมากๆเลยนะคะ ผ่านๆมานะคะ ก็ให้เข้ามาตลอดนะคะ พี่แนงพี่นางก็ได้ตลอดเลยนะคะ เจ้าของถ้ำนะคะ ก็เป็นผู้ฝันดีนะคะ แล้วก็ปฏิบัติดีนะคะ ภาวนานะคะ นั่งสมาธิสำหรับพี่แนงแล้วก็พี่นางนะคะ ที่ถ้ำผาตันถ้ำอังเก็บนะคะ ทางมาก็จะยากหน่อยนะคะลำบากมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะถ้าหน้าฝนนี่โอ้ลำบาก ท่านผู้ชมที่ถามพิกัดนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนจุดไหนนะคะ บอกได้ท่านผู้ชมก็มาไม่ถูกนะคะ เพราะว่ามันจะเข้ามาในสวนยางนะคะ บ้านนาสนวนนะคะ พิกัดบ้านนาสนวนตำบลอะไรเนาะตรงนี้พี่แนงพี่แนงอ๋อตำบลจรัสค่ะท่านผู้ชมนะคะ บ้านนาสนวนตำบลจรัสอำเภอบัวเชษนะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่ตรงนี้นะคะ ที่ถ้ำผาตันนะคะ
นี่ครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ